ท้องทะเลภาคใต้เนี่ยอุดมไปด้วยทรัพยากรสัตว์น้ำที่เอามาขายเป็นอาหารทะเลกันสดๆกันได้รสชาติที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายิ่งจะก้าวหน้ายิ่งขึ้นกว่านี้ถ้าต่อยอดเอากั้งทะเลอวบอ้วนนะครับมาแปรรูปเป็นข้าวเกรียบกั้งกันได้ด้วยจากชิ้นส่วนที่มักแกะทิ้งไปครับอย่างเช่นพวกเปลือกหัวแล้วก็กระดองต่างๆสามารถสร้างรายได้แก่กลุ่มแม่บ้านที่จังหวัดสตูลครับ ชายฝั่งที่ชุมชนบ้านนาหมู่สองตำบลปูยูอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับนี่เป็นพื้นที่ชายแดนที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรสัตว์น้ำนะครับและหนึ่งในอาหารทะเลที่ขึ้นชื่อของชุมชนบ้านนานั่นก็คือกั้งทะเลตัวอวบอ้วนนี่ครับซึ่งที่ผ่านมาชาวบ้านก็เน้นขายกั้งสดกับกั้งแกะกันนะครับรวมถึงได้แปรรูปทำน้ำพริกกั้งเล็กไปบ้างแล้วแต่ว่าวันนี้ครับชุมชนเขามาเรียนรู้วิธีใช้ชิ้นส่วนเหลือทิ้งจากกั้งอย่างพวกเปลือกหัวแล้วก็ส่วนกระดองนะครับมาแปรรูปเป็นข้าวเกรียบกั้งพร้อมทดลองสูตรด้วยตัวเองครับก่อนจะนำกั้งมาแปรรูปได้อันนี้ก็ต้องมารู้จักกับวิธีจับตัวกั้งกันอย่างถูกต้องก่อนด้วยนะครับ
วิธีจับก็คือ
ค่ะไม่จับ
มือใหม่ก็คือ
อย่าอย่าไปจับตรงนี้นะ
อย่าไปจับตรงนั้นนะ จับตรงนั้น
เวลาซื้อเราก็ใช้ไม้คีบ
อ๋อวิธีอุ้ย
อ่าไอ้นี่เวลาเราจะผ่าเห็นไหมพอตั้งแล้วก็ออกเลือดเลยค่ะ แล้วนี่
จะไหวไหมเนี่ย โอเค
เอาลองดูลองจับตรงนี้นะ
อันนี้เหรอ
อ่า โอเค
โอเค
<laughs>
ได้แล้วนะคะ คุณผู้ชมคะนี่คือกั้งสดๆนะคะ จากตำบลปูยูค่ะ วันนี้นะคะทางกลุ่มแม่บ้านที่ตำบลปูยูค่ะ เขาจะมาแปรรูปในส่วนของกั้งนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่านะคะ และนี่คือวิธีการจับที่ถูกต้องนะคะสำหรับมือใหม่ค่ะ
เปลือกกั้งจากการแกะกั้งขายในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์เนี่ยพบว่ามีเหลือเฉลี่ยประมาณ สิบห้า กิโลกรัมนะครับก็กองวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสัตว์น้ำกรมประมงก็เลยหาทางเพิ่มมูลค่านะครับลดของเหลือทิ้งพวกนี้เป็นโครงการนะครับหนึ่งในแนวคิด Zero Waste หรือว่าใช้ประโยชน์จากวัตถุดิบให้ครบถ้วนที่สุดเลยครับผ่านการถ่ายทอดสูตรข้าวเกรียบกั้งให้แก่กลุ่มแม่บ้านกันก็สร้างทางเลือกใหม่แปรรูปอาหารทะเลพร้อมเปิดตลาดขนมขบเคี้ยวแนวสุขภาพนะครับจากวัตถุดิบท้องถิ่นแท้ครับซึ่งสามารถปั้นเป็นแท่งได้ถึง ยี่สิบ แท่งต่อครั้งนะครับจากเนื้อกั้งจำนวน ห้าร้อย กรัม
ตอนนี้ทางกองวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสัตว์น้ำครับโดยผู้โดยผู้อำนวยการกองดรพิชยาชัยนาทครับก็จะมี ทำเรา ต้องการให้เราเป็นหนึ่งในการนำ zero waste จากส่วนเหลือของผลิตภัณฑ์ประมงมาใช้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นก้างปลาเปลือกกุ้งเศษต่างๆเนี่ยเราสามารถนำมาใช้หมดเลยไม่ว่าจะผลิตเป็นแคลเซียมและตัวที่เรากำลังทำอยู่คือจะเป็นไคโตซานจากเปลือกกุ้งหรือว่าจะเปลือกกั้งพวกนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นงานที่เราเริ่มพัฒนาและเริ่มออกมาส่งเสริมกลุ่มแม่บ้านในทั่วทุกประเทศของประเทศไทย
ก็คาดหวังว่าเราจะทำแปรรูปเศษกั้งที่เราไม่ได้ใช้เลยจากที่เรามาแกะเนื้อกั้ง ส่งไปแล้วก็เศษกั้งนี่คือเราจะทิ้งเลยค่ะ ตอนนี้ก็ทางประมงได้มาช่วยในในการแปรรูปเศษกั้งมาทำข้าวเกรียบกั้งค่ะเพื่อที่จะให้กลุ่มได้มีงานทำกลุ่มอาชีพของตำบลปูยูนี้จะได้มีอาชีพเสริมแม่บ้านจะได้ไม่ว่างงานเลย
กิจกรรมครั้งนี้ครับถ่ายทอดทั้งการฝึกทำข้าวเกรียบจากการจัดการวัตถุดิบนะครับไปจนถึงขั้นตอนบรรจุภัณฑ์ระดับสินค้าประมงในท้องถิ่นกันนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบกั้งนี่กำลังได้รับความสนใจจากบริษัทประชารัฐรักษามัคคีสตูลนะครับที่เป็นสินค้าแปลกใหม่ถือว่ามีศักยภาพสูงนะครับจะนำเข้าสู่กระบวนการส่งเสริมการตลาดทั้งในระดับจังหวัดและก็ระดับประเทศต่อไปผ่านเครือข่ายตลาดประชารัฐทั่วไทยครับแล้วก็จะเปิดพื้นที่ให้ชาวบ้านเนี่ยนำผลิตภัณฑ์ไปขายในงานแสดงสินค้าแล้วก็ออกบูธต่างๆด้วยครับ การพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารตรงนี้ครับไม่ใช่แค่การแปรรูปแล้วก็ได้ขายของใหม่ๆกันเท่านั้นแต่ยังเป็นการยกระดับภาพลักษณ์นะครับสินค้าของพื้นที่ตำบลปูยูครับให้เป็นแหล่งผลิตสินค้าทะเลที่แปรรูปได้แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับ